สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ตุ๊กตานะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็มาพร้อมชุดนี้นะคะ คือชุดนี้เลยนะคะก็ แป้งยักษ์คูนะคะ คือ2ตลับนี้นะคะ พร้อม สบู่ คูต้าและคอลลาเจนนะคะ ก็บำรุงผิวหน้าและผิวกายนะคะ ตัวนี้พี่ตุ๊กตาจะแถมให้ในชุดนี้นะคะ เป็นกรณีพิเศษนะคะ ใน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ พี่ตุ๊กตาจะให้เพื่อนๆชมนะคะ อันนี้แป้งยักษ์คูแท้นะคะ พี่ตุ๊กตาก็ใช้อยู่นะคะ จะมีสองสีอยู่ในตลับเดียวกันนะคะ มี2พับนะคะ คุ้มมากนะคะ แล้วก็จะมีพับให้นะคะ คือพับที่ไว้ทานะคะ ไว้ทาแป้งให้นะคะ แล้วก็มีกระจกด้วยนะคะ ก็คือพี่ตุ๊กตาจัดจำหน่ายในเวลานี้ก็คือ ตลับละ159 บาท 159 บาท แต่พี่ตุ๊กตามีกรณีพิเศษนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่ามี3สีนะคะ มีด้วยกันอยู่3สีนะคะ ก็เบอร์01นะคะ สำหรับผิวขาวมากๆ แล้วก็เบอร์02ก็ผิว2สีนะคะ แล้วก็เบอร์03สำหรับคนผิวคล้ำ หรือพี่ตุ๊กตาจะแนะนำนะคะ พี่ตุ๊กตาถืออยู่นี่คือ03นะคะ พี่ตุ๊กตาก็ใช้อยู่นะคะ พี่ตุ๊กตาก็ไม่ได้ดำนะคะ แล้วก็ไม่ได้ขาวมาก แต่พี่ตุ๊กตาก็ใช้ตัวเบอร์03แล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆ เบอร์03นี่เหมาะสำหรับแป้งยาคูนี่คือเบอร์03จะขายดีมากๆนะคะ ก็จะมี ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวแล้วอมชมพูแล้วก็อมเหลืองนิดๆนะคะ แป้งตัวนี้จะเนื้อเนียนมาก แล้วก็ตัวที่2ก็ตัวที่2นี้ที่มีอยู่ในตลับนี้จะมีวิ้งวาวให้เราด้วยนะคะ แล้วทาไปเบาๆนะคะ แล้วก็จะทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสอย่างที่พี่ตุ๊กตา ใช้อยู่นี้นะคะ แล้วก็ติดทนนานด้วยนะคะ เป็นเนื้อละเอียดและหอมอ่อนๆนะคะ แต่พี่ตุ๊กตามาโปรโมชั่นให้นะคะ วันนี้นะคะ159ก็พิเศษแล้วนะคะ พี่ตุ๊กตาจะจัดจำหน่ายในราคา สองกล่องนี้นะคะสองกล่องนี้ 2ตลับนี้ก็คือในราคา299 บาท แล้วพี่ตุ๊กตามีพิเศษก็คือแถมสบู่นี้ให้ด้วยนะคะ สบู่คอลลาเจนนะคะ สบู่คอลลาเจน คูต้าคอลลาเจนทำให้ผิวขาวผิวเนียนนุ่มผิวหน้าและผิวกายนะคะ ให้ชุ่มชื้นให้ดูอ่อนฝ่าวัยนะคะ ก็พี่ตุ๊กตาก็จะให้จัดอยู่ในเซตนี้เลยนะคะ ก็299 บาท ต้อนรับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ให้เพื่อนๆแคปนะคะในนี้นะคะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูคลิปแล้วเพื่อนๆแคปนะคะ ชุดนี้นะคะ 299 บาทจัดส่งฟรีนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อเป็นการสมนาคุณเพื่อนๆและคุณลูกค้านะคะ ยังไงก็แคปแล้วก็แท็กหน้าแท็กลิงก์ไลน์หรือ กดเบอร์โทรสั่งจองได้เลยนะคะ ถ้ากดเบอร์โทรก็จะเข้าลิงก์ไลน์ร้านพี่ตุ๊กตาได้นะคะ TUKTA SALON & BABER นะคะ ร้านเสริมสวยนะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะลงใน YouTube ด้วยนะคะ YouTube ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER แล้วก็เพจ Facebook นะคะ ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER แล้วก็แท็กไทม์ไลน์นะคะไลน์ไทม์ไลน์ด้วยนะคะ ก็ทักเข้ามานะคะ ให้สะดวกสุดก็คือ เมมเบอร์โทรแล้วก็ทักลิงก์ไลน์เข้ามาหาพี่ตุ๊กตานะคะ แล้วก็แจ้ง ความต้องการแล้วก็พูดคุยกับพี่ตุ๊กตาได้ พี่ตุ๊กตาก็ส่งที่อยู่มา พี่ตุ๊กตาก็จะจัดส่งให้จำนวนนะคะว่าเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วจะส่งเงินยังไงเดี๋ยวคุยกันนะคะ ว่าพี่ตุ๊กตาก็ จะส่งให้นะคะในกรณีพิเศษนะคะ อันนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆในชุดนี้ 299 บาทนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะให้เป็นในกรณีพิเศษนะคะ 2 ตลับ 299 บาทนะคะ วันนี้ พี่ตุ๊กตาก็เอาสิ่งดีๆมาฝาก แล้วพี่ตุ๊กตาก็ฝาก YouTube ร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ แล้วก็เพจ Facebook นะคะของร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็อย่าลืมร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER นะคะ ก็ ยังไงก็พี่ตุ๊กตายินดีต้อนรับเพื่อนๆมาใช้บริการเสริมสวยนะคะทำทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนะคะ ยังไงก็เชิญนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ มาบอก ข่าวดีเพื่อนๆ แล้วก็มาโปรโมชั่นให้กับเพื่อนๆนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย